สวัสดีเพื่อนชาว PES ชาว eFootball นะครับ อยู่กับผมPARUj CHANNEL กันอีกเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการรีเซ็ตค่าพลังนักเตะนะครับ หลังจากปิดอัปเดตออกมาแล้วเนี่ย โอ้โห เรียกว่านะ นอกจากแพ็คที่มาใหม่นะของแจกที่เยอะแยะหนำซ้ำเขายังมีการรีเซ็ตค่าพลังได้ด้วยแล้วด้วยนะครับ มาเนาะคลิปนี้นะผมก็จะรีเซ็ตนักเตะคนที่มันแบบว่ายังไม่สุดเนาะในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นรีเซ็ตมาราโดน่านะครับกับรีเซ็ตมัตเทอุสเนาะเพราะว่ามัตเทอุสตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วตันได้101เนาะแต่ว่าผมแบ่งไปอัพค่าทีมไงเลยตันแค่100นะครับโอเคสำหรับนักเตะคนไหนที่สามารถรีเซ็ตค่าพลังได้นะครับมันจะขึ้นนี่เลยนะไอ้ปุ่มนี้ขึ้นมาเนาะ Player Progression นะครับสามารถกดได้นะกดได้ทุกแทบจะทุกตัวแหละนะครับในเกมนะฟึบนะครับกด continue นะหลังจากนั้นนะเพื่อนๆให้เรากดไปที่คำว่า reset นะครับนี่ไม่ต้องกลัวนะโอ้โหนะครับอันนี้มันก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาเนาะมัตเทอุสเนี่ยถ้าเกิดรีเซ็ตแบบปกตินะผมจะต้องเสียเงินถึง 600,000 GP นะครับถือว่าเยอะนะเกินครึ่งล้านอะนะครับ600,000 GP ถือว่าหมดเยอะนะครับแต่ว่าตั้งแต่นะครับเราสามารถรีเซ็ตได้ฟรีนะจนถึงวันที่ 28 เดือน 9 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆอยากจะรีเซ็ตนักเตะคนไหนรีบทำนะครับก่อนวันที่ 28 นะไม่อย่างนั้นเสียเงินนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยนะมัตเทอุสผมเสีย 600,000 นะอันนี้ผมรีบกดเลยนะครับรีบรีเซ็ตนะครับหลังจากนั้นเราไม่ต้องไปอัพวงอัพเวลอะไรใหม่เนาะนะครับ point เนี่ยเราได้ 82 point เท่าเดิมนะครับเราไม่ต้องไปอัพใหม่เนาะมันแบบดีมากเลยเนาะนะครับหลังจากรีเซ็ตแล้วเราสามารถไปอัพได้ตามใจชอบเลยนะครับโอเคคลิปนี้ผมก็จะกด auto ไปเนาะเพื่อนๆนะครับอยากจะอัพแบบไหนลองจัดได้เลยนะมั่วๆได้เลยนะครับนะเพราะว่าตอนนี้คือรีเซ็ตได้ฟรีนะครับคืออัพผิดแค่ไหนรีเซ็ตได้ตลอดนะครับนี่เรียบร้อยนะมัตเทอุส101เนาะยืนเซนเตอร์ก็101นะครับถัดมาเดี๋ยวผมจะลองกลับมาราโดน่าให้เนาะจริงๆแล้วมัตเทอุสเนี่ยสมมติผมอัพไปแล้วเอ้ย101ไม่ชอบอ่ะอยากกลับไป100ไปอัพค่าทีมนะครับก็กดได้เหมือนเดิมเนาะนะครับเนี่ยฮะรีเซ็ตจะรีเซ็ตกี่ครั้งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะอัพนักเตะคนไหนแบบฉีกฉีกแหวกแหวกแนวแนวรีบทำนะครับก่อนวันที่28เท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวรีเซ็ตมาราโดน่าด้วยนะครับนี่ step เดิมชุบนะครับเรียบร้อยนะครับได้86 point เนาะง่ายๆมาราโดน่านี่ผมกด auto เลยนะพวกนี้ฟึบนะครับโอเคกด proceed ไวๆนะครับลืมดูเลยว่ามาราโดน่าต้องใช้ point เท่าไหร่นะครับเรียบร้อยนะมาราโดน่าตัน102เนาะเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งนะว่ามาราโดน่าต้องใช้กี่ point นะครับโอ้โหนี่600,000เหมือนกันเนาะนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์เนาะนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นใจผมหน่อยนะครับส่วนคลิปหน้าผมจะเอาสาระอะไรดีมาฝากอีกก็รอดูกันด้วยนะเพื่อนๆนะครับอยากจะรีบปรับเปลี่ยนค่าพลังนักเตะคนไหนรีบทำนะครับไม่งั้นอดนะฮะไม่งั้นต้องเสียเงินเนาะ